ครับพี่น้อง คันผู้ใดขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาคนจนขี่ควายค่อนกา คันมันดำนาแล้วอย่าลืมควายบักตู่ดอน คันได้กินแจ่วฮ้อนอย่าลืมจ้ำแจ่วปูเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ในช่อง YouTube ของเสงี่ยม Chanel ครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องลงห้วยครับ มื้อนี้สิพาไปดักกุ้งดักซิวเบิ่ง สิได้หมานบ่ ไปตามๆ กันเบิ่งครับ เอา ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม กดถูกใจ เม้นไลค์แชร์ให้ด้วยครับเด้อ พอได้ให้ช่องเสงี่ยมเฮ็ดช่องใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปนะครับ เอา นับหนุนเนี่ยครับ เอา บ่ต้องเสียเวลา ไปเบิ่งวิธีใส่เลยครับ <laughs> คนครับพี่น้อง งาม ไปใส่แม่นหม่องว่าเจ้าไอ้แกะสิเนาะพี่น้องเนาะ คือว่า เอา สิใส่นี่ละหลังหนึ่ง ว่าไปนี่แหละครับ ไปนี่จักหลังเนาะพี่น้องเนาะ เอา ปึ๊บ ไปนี่ละ เอา หลังหนึ่งห้อง ใส่นี่ละพี่น้อง ห้องก็สิใส่ไม้ย้อนเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งดู ใส่นี่หลังหนึ่งละ ใส่จมเลยนะพี่น้อง น้ำเลิกกว่าน้อยเนาะ น้ำเลิกตัวนี้พี่น้อง คัดไว้นี่ละ เอา ได้ความบัดพี่น้อง หลังนี้เขาก็สิใส่ไม้ย้อนคือกันครับพี่น้อง อันนี้ละไปหลังหนึ่ง เอา นี่คือบ่ ย้อนเลยพี่น้อง ย้อน ย้อนเลย ไปจมเลยนะพี่น้องเนาะ น้ำเลิกไปหน่อยนะ ยังสิน้อยเลยเนาะ ยังสิ นะ นี่ละ ไม่ท่วมบาดพี่น้อง ไป ไป นี่เขาก็สิใส่ไม้ย้อนคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไม้ย้อนเด้อ มันน้ำเจ็บปูนี่ปูง่ายนะพี่น้องนะ ไป ลงเพียงนะพี่น้องนะ นี่ละ เก็บพิธี ทำนี่ละพี่น้อง หลังนี่พี่น้อง มืดแน่นะพี่น้องเด้อ มืดแน่ เอาไม้คือเก่าเลยพี่น้อง จุ่มลงนี่ด้วย จุ่มลงเลย อันนี้ที่ลุยกองหยังหลาย มากหลาย <laughs> มา โอ้ย มาทางนี้ หก เอาหลังนี้แหละพี่น้อง นี่ คือบ่ โอ้ย เลย หมาน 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 โอ้ ไป ต่อพี่น้อง ต่อหลังนี้ก็พี่น้อง ตัวหนึ่ง ออกบ่ โอเค ไป ต่อ มันก็สิไว้อีกหลังนึงพี่น้องเนาะ ลองชมมึงดู คือว่า น้ำเลิกก่อน โอ้ น้ำเลิกก่อน น้ำที่เลิกก่อน เสร็จพิธีพี่น้องเอ้ย มา เฮาก็สิเอาหม่องนี้ล่ะพี่น้อง หม่องนี้ น้ำซุ่มสิเลิกใช่ป่ะ รวบ ลงไป มัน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  จั่วเลยจ้ะเด้อ โอเค พี่น้องเฮามื้อนี้หากินเลาะทางนี่แหละครับพี่น้อง บ่ต้องลีลาหลายครับ <laughs> ใส่ไว้นี่จักหลังหนึ่งนะครับนะพี่น้อง พี่น้องเนาะ เอา คือบ่ ปลาซิว ปลาขอนในนานะพี่น้องเนาะ ลงไป วางมันไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เอา เสร็จพิธี เอาไว้นี่หลังหนึ่งบ่พี่น้อง คือบ่ เอา ใส่เอาปลาซิวขอนนะพี่น้องเนาะ เอา ลองเบิ่ง ยกมันไว้นี่แหละ โอ้ย ครับพี่น้อง เอาไว้พวกไว้จังหน่อยนะพี่น้องนะ พรางตาเพิ่นจักหน่อยพี่น้อง <laughs> เพิ่นเข้าไปที่ไหนเพิ่นใส่ใส่ เอ้า เสร็จพิธี น้อง ใส่เสร็จแล้ว เมือบ้านบัดนี้ มื้ออื่น มื้ออื่นจังมา มายามเบิ่งนะพี่น้องนะ สิหมานบ่หมานก็เจอกันมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อ อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มื้ออื่นเช้าเจอกันครับ มายาม ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับ เจอกันมื้ออื่นเช้าครับ ครับพี่น้อง แก้งโขโล <laughs> อ่ะ หลังจากเขาใส่ไว้เมื่อวานนี้ครับนี่เช้าแล้วเขาก็สิมายามด้วยครับพี่น้องเด้อ อ่ะไปเบิ้งไปรุ่นไปตามกันเบิ้งว่าสิหมานบ่ครับพี่น้อง อ่ะไปเลยครับ อันนี้มันสิส่งสิคือบ่น้อยเนาะ เอา มันสิหมานบ่น้อย บ่หมานพี่น้อง โอ้ยส่งบ่หมานวะ บ่หมานบ่หมานบ่หมาน หลังนี้ดิ หลังนี้ส่งคือบ่ โอ้ยพี่น้อง ไม่ผูกไว้อย่างดีพี่น้องเลย มัดไว้อย่างดีพุ่นน่ะ ว่างเปล่าพี่น้องเอ้ยบ่หมาน ได้ตัวเดียว เบิ่งหลังนี้ดูพี่น้อง คือบ่ ว่าสองหลังฟ้าวไปแล้วครับพี่น้อง ล่าง มันเป็นปลานั่นนะพี่น้องเนาะ ปลาน้ำ ปลาข้องหิน ถือแต่บ่หลายตัวครับพี่น้อง ใส่อย่างว่าน คือบ่เนาะ เออ สามสี่ตัวพี่น้อง บ่หมานแล้วครับพี่น้องบ่หมานบ่หมาน อะ ต้องบ่หมานไปเลยครับพี่น้องมึงเนี่ย 10 กว่าตัว โอ้ อะ ไปต่อ หลังนี้ก็เฮ็ดกงจงอยู่แท้ ถือว่าน้อ คือบ่ โอ้ย ยุบหนึ่งนี่แหละพี่น้อง <laughs> กุ้งจักยุบหนึ่งนี่แหละพี่น้อง มันเป็นไหนวะหม่องนี่พี่น้อง ตรงเนี้ยพี่น้อง ยุบเดียว อะ มีบ่กุ้ง ประมาณพี่น้อง โอ้ ตาย พี่น้อง ยุบเดียวอีกคือเรา โอ้ คุณครับพี่น้อง สองหลัง โอ้ มาหมานมาเลยครับ นี่ไง เอา ไปต่อ สิได้เกี่ยวอยู่ดอก ฮะ โอ้ ไป สองหลังแรกเฮาดักไว้ ดักปลาซิวอยู่ไฮ่นา จั่งใดมาถูกปูบักหลายหนึ่งเนาะ เอา ไปลุ้นปูเลยครับพี่น้อง เอาปูเฮา นี่แต่ปูเต็มไอ้เนี่ยพี่น้องมึงดู เอ้ย มาดักปลาซิวจั่งใดคือได้ปูจั่งซี้ ตาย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 ครับพี่น้อง สิบ่ขาดเรือบัดทีนี่ ด่างพุ้นนะ บักหลายเลยพี่น้องปู เอ้ย ตาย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  ดักปูจั่งใด ดักปลาจั่งใดคือได้ปูจั่งซี้วะ เอ้ย ตายตายตาย พี่บังพี่น้อง ปูเต็มเลย เดี๋ยว ตายเลย อันนี้เปรี้ยวแรงยัง ตายเลย นี่ครับพี่น้อง เตรียมอยู่ ปูอะไร อุ้ย ไป สรุปแล้ว <laughs> บ่หมานปานใดครับพี่น้อง ปูก็สิได้ประมาณจัก 2 โลกว่าเนี่ยครับ แต่ว่ากุ้งก็สิได้แก้วอยู่ เอา หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลดการซื้อได้อยู่นะครับเนาะ อีกไปคาบหนึ่งเนาะครับเนาะ เอา สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ ที่มากดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้พ่อเสงี่ยม หรือว่าช่องเสงี่ยม Chanel ครับ พอสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปอยู่ เอา สุขีสุขังสตังค์เหลือใช้กันสุผู้สุคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ เอา กลับบ้านแล้วครับพี่น้องไป